ถึงที่ตลาดน้ำอัมพวาแล้วนะคะ เราก็มาอยู่ที่บูธทูมูฟของเราแล้ว ร้อนมากเลยแดดแรงแต่เราก็ สู้งานนะครับเนี่ยไม่ทาครีมกันแดดด้วยกลับไปดำแน่ๆ แล้วที่นี่ก็น่าเที่ยวมากเลยด้วย
บัดดี้
อะไรเนี่ย ง
แดด
ง
ร้อนๆในอากาศมันทำให้ร้อนหัวใจจะทำยังไงกันในตอนนี้ไม่เกินจะทำอะไรอยากจะบอกกับเธอว่ามันช้ำหัวใจตั้งแต่วันนั้นที่เธอมาทิ้งกันไป
เดี๋ยวเราจะมีไปนั่งเรือ ล่องเรือเล่นกันด้วยนะคะ
ของใจมันอยากคิดก็บอกตัวเองว่าอย่าคิดอดีตที่ไม่ได้สนิทก็อยากจะไล่มันไป ลาไปเท่านั้นในใจก็มีใจกับฉันและสิ่งต่างๆในวันนั้นทุกอย่างก็ฝันไปไกล
ยิ่งแดดร้อนๆเรื่องราวเก่าๆยังร้อนไม่จางหายไป
แต่ไม่มีเธอ
อากาศร้อนตอนบ่ายๆกับวันสุดท้ายที่เธอลาไป ภาพเธอเก่าๆยังลอยยิ่งทำให้ร้อนข้างในหัวใจทำไมมันร้อนห้ามไม่อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรได้แต่ห้ามใจ และไม่รู้ทำไมมันยิ่งร้อนยิ่งคิดยิ่งร้อนข้างในหัวใจ
ใจร้อนๆในตอนบ่ายยิ่งคิดยิ่งร้อนหัวใจกับเธอคนนั้นในวันดีๆที่เราได้เคยชิดใกล้แต่วันนี้มันกลับกันไม่มีวันย้อนมาได้ทำไมเธอลืมทำไมเธอทิ้งกันง่ายได้เธอก็ไม่เคยที่จะรักเธอเลยไม่รู้ว่าเจ็บนักเวลาทุกคนที่เรารัก
จะนิ่งทำไม
เลิกกันไปฉันคงไม่เคยมีความรัก
ถ่ายวิดีโอ
จบกันเลย
พี่ต้องหลอกมันแล้วก็แบบว่าไปทำงานสปาแป๊บเดียวอะไร
ถ่ายรูปให้หน่อยดิถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปอ่ะ
ตอนบ่ายๆกับวันสุดท้ายที่เธอลาไป ภาพเธอเก่าๆยังลอยยิ่งทำให้ร้อนข้างในหัวใจทำไมมันร้อนห้ามไม่อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรได้แต่ห้ามใจ และไม่รู้ทำไมมันยิ่งร้อน ยิ่งคิดยิ่งร้อนข้างในหัวใจ อากาศร้อนตอนบ่ายๆกับวันสุดท้ายที่เธอลาไป ภาพเธอเก่าๆยังลอยยิ่งทำให้ร้อนข้างในหัวใจทำไมมันร้อนห้ามไม่อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร
สุดท้ายก็จบตรงนี้ครับเขาบอกว่าไม่อร่อย ไม่อร่อยกินฟรีนาน เราจะพร้อมใจกันบอกว่า
ไม่อร่อยกินฟรีครับ
ร้านนี้ไม่อร่อยกินฟรีครับ
ถูกต้องถ้าผู้หญิงคนที่ถือไม้เมื่อกี้มากินฟรีนะ
สุดท้ายแล้วพี่คงต้องบอกว่าไม่อร่อยเลย นะ มันกินเหลือ
เก๊กฮวยหนึ่งน้ำตาลหนึ่ง
เหลือแต่ชาม
พริกร้านนี้เผ็ดมาก
เฮ้ยมันเป็นหน้าที่ของเด็กเสิร์ฟไง
พริกร้านไหนก็เผ็ดทั้งนั้นแหละเฮ้ย
อะไรครับมันเป็นหน้าที่เฮ้ยน้องพี่ของพัดหน่อยอันเดียวพออันเดียวพอ
มึงพัดให้กูก่อนดีกว่า
เฮ้ยพัดไม่มีพัดเองนะเว้ย
โอ้โห ดูนี่บริการส่งมาตรฐานนั้น ผู้ชายดูแลตัวเอง
ไม่ต้องแต่ถ้ามันไม่
ผู้ชายดูแลตัวเอง
ขอแผลโทรตาม MG มา
ไอ้น้องไม่ต้อง
เฮ้ย
มันการบริการของทางร้านอยู่แล้วครับ
กินน่ะเหลือติดถ้วยบ้างเขาจะได้รู้ว่าไม่อร่อยโอ้โหมันกินซะน้ำก็ไม่เหลือเนี่ย
ชามใครอะ
ฮะ
ชามใคร
มันสลับชามกับผม กินเหลือตั้งเยอะ
น้องไม่ทานเหรอ
ว่าแล้วว่าชามรั่ว เฮ้ยเร่งหน่อยเฮ้ย
รับทานก๋วยจั๊บไหมครับ ก๋วยจั๊บที่นี่ไม่อร่อยไม่คิดเงินครับ
กี่โมง20
ฟรีครับขอบคุณมากครับ
มัน
พี่
แต่ละชามนี่มันไม่บ่งบอกเลยว่าไม่อร่อย
ถือมาเลยสองพัน อย่าถือมันนี่ อย่าไปถือมัน
มันเผ็ดอ่ะ เนี่ยพริกเลย
เล่นกันนะ โฆษณาเต็มที่เลยอ่ะผมให้พี่อนุญาตพูดเลย
ให้คุณมาทานก๋วยจั๊บที่ร้านคุณมาทานฟรี
หมายถึงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงคนที่ถือไมค์
ผู้หญิงคนที่ถือไมค์ MC
MC ถูกต้อง
โอเคแล้วถ้าผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายเก็บตังค์ ไม่ต้องมาก็ได้โต๊ะเต็ม
โอ้โห
โอเคทำอะไรเหรอ สวัสดีนะคะวันนี้เรามาจากทูมูฟนะคะวันนี้เรามาทำอะไรกัน เรามาโปรโมทนะคะ
เอางงกูก็งงเหมือนกัน
ว้าว3-4 พันนะคะ
พี่เมย์พี่เมย์
สาม ทูมูฟนะคะ มาโปรแกรมค่ะเพนเตอร์จากคอนนะคะ
เพนเตอร์เรา
เอาไม่ใช่เหรอคนละบริษัทแล้วโอ้โหโอเคค่ะ
เอาคัดจบ
แรกมะนาว มาแลกลูกเขย
บ้านไหนอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป นั่งเรือกันนะคะ เMC สาวสวยของเรา กำลังเหงื่อตกร้อนมาก
เฮ้ยเดี๋ยวถามก่อน อันนี้เราจะไปไหนครับ
เราจะไปไหนครับ
ไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆเอาละเขาจะพาเราไปเรื่อยๆ
เราจะไปตามหารักแท้กันค่ะ
โอ้โหรักแท้อยู่ในตลาด
ตอนนี้ค่ะสัญญาณ 3G ได้แพร่ระบาดแล้ว
เรากำลังไป มาอยู่บนเรือกันแล้วสนุกมากเลย
เด็กๆของเราเฮฮากันมากเลยค่ะ
ไม่ท้าย ไปเป็นหางเสือเรือเลย
เจ้าไหนเนี่ย
ฮะ
อันนี้เจ้าไว้ไหนเนี่ย
ก็ถือไว้อย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันปลิวเดี๋ยวมันปลิวเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เขาให้ทำไปอ่าน
เจ็ตสกีป่ะ เป็นสกีน้ำเปล่าอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้เรือเรากำลังจะออกไปล่องตลาดน้ำกันแล้วนะคะ มันเอียงอะกลัว
เฮ้ยผมนั่งกลางนะไม่เกี่ยวผมนะ ก็ อุ้ยไม่ ลองมือนะลองมือ สอดมือหนึ่งสอดมือหนึ่งสองสาม ไม่มีความชัดเอาใหม่ หนึ่ง
ไหนก็ได้วะ
ปากบอสเลย โอ้โหปากยาวขนาดนี้
ไม่เอา เอาลูกนี่ดิ
หนึ่ง มือ
ไป
ให้พี่เอ๋ถ่ายแล้วแท็กดีกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์
ถูหมูพร้อม ถูหมูพร้อม ถูหมูพร้อม
ยิ่งคิดยิ่งร้อนในใจผมว่ายมาพี่
เนี่ยกระโดดข้ามมาพี่
ด้านหลัง
ตอนนี้เราก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมเรือเราวิ่งถอยหลัง โอ้โห
ไม่มีเคย
พี่นี่เราจะไหลไปถึงไหนอะพี่
วันสุดท้ายที่เธอลาไป ภาพเธอเก่าๆยังลอยยังทำให้ร้อนข้างในหัวใจ ทำไมมันร้อนห้ามไม่อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไรได้แต่ห้ามใจ และไม่รู้ ทำไมมันยิ่งร้อน ยิ่งคิดยิ่งร้อน
ก็ดีแหละเรือล่มไม่ร้อน
หัวใจ
ไอ้รอส่งมาเลยนะ ส่งมา โทษนะครับจับเตียง
เราก็อยู่บนเรือแล้วก็ล่องน้ำแล้วนะคะ
อากาศร้อนตอนบ่ายๆวันสุดท้ายที่เธอลาไป ภาพเธอเก่าๆยังลอยยังทำให้ร้อนข้างในหัวใจ ทำไมมันร้อนห้ามไม่อยู่ก็ยังไม่รู้ว่าเพราะอะไร
นั้นเป็นซอยตลาดน้ำที่เราออกมา จากตอนนั้นนะคะ จะไปไหนก็ไม่รู้
นี่เป็นไข่กะโหลก ไข่ปลาทูซีฟู้ด น่ากินมากเลย ไข่กล่องละ1 ลูก
นี่นะคะ เดี๋ยวไปให้ค่ะ
เขาบอกขอทางหน่อยลงมา Yeah. Wow.